สตาร์ทได้ไหมอ่ะดรีมคิดว่าได้นะคะโอเคอ่ะต่อของเรื่องของเราค่ะคือแทรก NAC นิดนึงนะคะไหนๆคุณกรชนกก็บอกว่ามันเป็น antidote ของ acetaminophen โอ้นะคะใช่ค่ะเราใช้กันใน ER นะคะเพราะว่าในเคสที่เราเรียกกันเป็น paracetamol overdose นะคะคือเคสบางเคสที่เขามี เขาเรียกว่าอะไรนะคะsuicidal attempt อ่ะคือ <laughs> หมอดรีมเริ่มดึกแล้วหมอดรีมเริ่มมึนนะคะมี ที่จะปลิดชีวิตตัวเองอะนะคะ <laughs> ก็คือมีความคิดที่จะปลิดชีวิตตัวเองนะคะโดยการกินพาราเยอะๆอย่างเช่น20 เม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันก็ทำให้ตับเนี่ยนะคะทำงาน overload ขับสารพิษนะคะที่จากพาราเซตามอลไม่ทันนะคะแล้วเราก็จะเอาไอ้ตัว NAC เนี่ยนะคะหรือว่า N-acetylcysteine เนี่ยโหลดให้คนไข้ไปค่ะเพื่อที่จะไปแย่งจับนะคะแล้วก็ให้มันขับออกจากร่างกายเรานะคะหลักการไอเดียคือเป็นแบบนั้นแต่ว่าถ้าคุณกรชนกได้ไปดูไลฟ์เก่านะคะจะเห็นว่า Dream อธิบายเลยค่ะว่าเฮ้ยทำไม NAC มันถึงมาใช้ในเรื่องของผิวขาวนู่นนี่นี่นั่นนะคะเพราะว่ามันสามารถยับยั้งนะคะในกระบวนการ pathway ค่ะเขาไม่ยับยั้งมัน shift ค่ะ shift pathway นะคะที่ ทำให้เม็ดสียูเมลานินนะคะกลายไปเป็นเม็ดสีฟีโอเมลานินเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะไปดูกันได้ค่ะโอเคกลับมาที่เรื่องกวางแดงของเราเหมือนเดิมจากกวางแดงนะคะก็คือกวางแดงนะคุณจับมาที่น้องเซลล์คนสวยนะคะเข้าคลิปก็เข้ากระเป๋าตกตกตกมานะคะมาที่ซีนเดิมนะคะหิ้วมาปั๊บนะคะมาพร้อมกับเอกสารนะคะแล้วก็บอกว่าหมอคะต้องกวางแดง only ค่ะและไม่ใช่กวางแดงธรรมดาด้วยค่ะเป็นกวางแดงจากนิวซีแลนด์นะคะ หมอนึกว่า อะไรคะหมอมี snail อยู่แล้วค่ะหมอไม่ต้องการแล้วราคาเท่าไหร่คะฟังราคาปั๊บ <gasps> oh my god ราคาคือดุเดือดมากค่ะราคาคือแบบแพงมากนะคะแพงมากแพงกว่า snail DNA หลายบาทหลายเท่าเลยนะคะ แล้วหมอดรีมก็แบบ ยังไงดีล่ะคือ snail DNA ที่เราใช้มันก็ดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าเขาให้เหตุผลกับหมอบอกว่า Red Deer นะคะหรือว่ากวางแดงจากประเทศนิวซีแลนด์นะคะต้องประเทศนิวซีแลนด์ด้วยนะ เป็นกวางเป็นที่เขาวิจัยมาแล้วค่ะว่าเวลาที่น้องเขาคลอดลูกมานะคะก็จะมี Product เป็นรกออกมานะคะซึ่งรกเราก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรอยู่แล้วถูกไหมทีนี้ นักวิจัยหัวใสค่ะเขาก็เอารกของน้องกวางแดงหรือว่า Red Deer เนี่ยนะคะสายพันธุ์ของนิวซีแลนด์เอามาทำการวิจัยค่ะแล้วก็ค้นพบว่าใน1รกนะคะ1รก1 placenta ของน้องเนี่ย มันประกอบไปด้วย ไม่ใช่จะพูด epidermal อีกแล้ว <laughs> endothelial and mesenchymal stem cell นะคะ 6,000 ล้านเซลล์ค่ะอยู่ในรกนั้น 6,000 ล้านเลยนะคะซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้งานวิจัยทั่วโลกมาแล้วนะคะเปรียบเทียบมาเนี่ย Red Deer นะคะกินค่ะชนะเลิศนะคะหมดถึงก็ยังคง present Venus Viva อยู่นะคะ กินขาดชนะเลิศค่ะ คือเข้มจนเจ้มจนที่สุดแล้วนะคะรกของกวาง red deer เนี่ยมันสามารถสกัดเอาสเต็มเซลล์ออกมาได้เยอะมากค่ะ ถึง 6,000 ล้านเซลล์มากกว่าทุกสปีชีส์เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า Snail DNA ของหมอดรีมมันก็ไม่รู้สินะนะคะ นะคะเขาไม่ได้ทำอย่างนี้หรอกอันนี้หมอใส่ไฟเองนะคะ <laughs> อันนี้หมอทำเองนะคะ ก็แล้วก็พอสเต็มเซลล์มันสกัดออกมาได้เยอะนะคะยิวมันเยอะ เขาก็สามารถดึงเอาโปรตีนนะคะ growth factor เนี่ยจากสเต็มเซลล์ที่สเต็มเซลล์ผลิตออกมานะคะ ได้เยอะเช่นเดียวกัน ซึ่งจะอยู่ที่ 1,200 ไมโครกรัมต่อ 1 มิลลิลิตรนะคะ ดังนั้นแล้วที่เห็นว่าหมอดรีมใช้เทคนิค Skin Nappage นะคะ ตัวนี้ฉีดไม่ได้เช่นเดียวกันทำได้เป็นแบบ Skin Nappage นะคะ ไปบนทั่วใบหน้าเนี่ยนะคะตึ๊ดๆๆหลังที่เราเอาทา Baby G Serum ลงไปแล้วนะคะ ตัวนี้น่ะ พอเราผ่านซึมยาเข้าไปด้วย Skin Nappage เนี่ยนะคะ มันก็จะ ใน1 cc ที่หมอดรีมดึงมา มันก็คือ 1,200 ไมโครกรัมนะคะที่เขาบอกมันเข้มข้นที่สุดในท้องตลาดและสายพันธุ์อื่น รกแกะหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องพูดถึงค่ะว่าน้อง Red Deer มาแรงที่สุดในตอนนี้นะคะ แล้วดรีมก็เลยลองเอามาใช้ค่ะ พอเอามาใช้ปั๊บเนี่ย จุดหนึ่งนะคะที่แหมก็เหมือนจะไปติของ Snail DNA ที่เราเคยใช้เนาะเราก็ใช้กันมานมนานนะคนไข้ก็ชอบติดใจ แต่ปัญหาก็คือว่า เวลาที่หลังทา Snail DNA ตำรับนั้นนะคะ มันจะร้อนเผา <laughs> มันจะร้อนเผามากเลยนะคะ แต่มันจะเป็นอยู่ที่ประมาณ 2 นาทีได้อะร้อนเผาแบบนั้นนะ2นาทีเสร็จปั๊บก็จะหายไปค่ะ หายไปแล้วก็พอตื่นเช้ามาเอาหน้ามันนุ่มมากนะคะไอตัวตำรับนั้น ส่วน Red Deer DNA ค่ะ หมอก็ถามคุณเซลล์คนสวยว่า มันเป็นยังไงคะหลังทา ไม่บวมไม่แสบไม่อะไรเลยค่ะหมอหมอก็เลยว่าสนใจแล้วเหมือนกันนะตอนแรกจากไม่สนใจแล้วก็รู้สึกมาสนใจตรงคำนี้แหละค่ะที่ว่ามันไม่แสบไม่ร้อนไม่อะไรเลยนะคะ แล้วซึ่งวันนั้นนะคะ Dream เองก็เลยทดลองกับตัวเองค่ะ แล้วก็ค้นพบว่าเมื่อเทียบกับ Snail DNA นะคะ มันไม่แสบจริงๆ ไม่ร้อนนะคะเราต้องใช้ว่าร้อนมันไม่ได้แสบหรอกค่ะแต่ Snail DNA มันร้อนค่ะเนี่ยตอนนั้นที่ Dream อะถ้าใครได้ดูย้อนดูไลฟ์สดนั้นอะไม่ร้อนค่ะ จริงๆมันโอเคค่ะมันโอเคมาก แล้วทีนี้พอเราเอามาใช้กับ Baby G Serum เนาะมันก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะเนาะอ่ะอันนี้ก็คือ day 1 ค่ะ จบนะคะ เรื่องของ Red Deer DNA นี่คือไอเดียค่ะว่า เราจะสามารถเอามาใช้นะคะ เอามาใช้ถ้าสมมติว่าหมอดรีมคะหนูเลือกหมดเลยได้ไหมหนูอยากได้ทุกสายพันธุ์เลยค่ะเอาทั้งสายพันธุ์มนุษย์เอาทั้งสายพันธุ์กวางแดงเอาทั้งสายพันธุ์หอยทากนะคะ จัดไปเลยค่ะ จัดเต็มไปเลยค่ะแหมคลินิกหมอดรีมจะกลายเป็น Dr. Dream Zoo ไปแล้วนะคะเป็นสวนสัตว์ไปแล้วนะคะ มีทุกอย่างนะคะนะคะ อ่ะจัดได้หมดเลยค่ะเนาะทำได้หมดเลยถ้าอยากจะทำนะคะทำจนแบบผิวหนังเราจะแบบรับไม่ได้เลยนะคะ อันนี้คือภาพของ Day 1 ค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูเป็นแบบลองให้ดูเป็นคลิปใหญ่ได้ไหมแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะให้ดูเป็นแบบคลิปใหญ่ จึงนะคะอ่ะทุกคนยังได้ยินเสียงไลฟ์ของหมอดรีมหรือเปล่าเอ่ย ได้ยินไหมคะน่าจะได้ยินดรีมคิดว่าได้ยินนะคะ อ่ะแป๊บนึงนะคะ เปิดมาชุบ ชุบ แป๊บนึงนะ ชุบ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  แป๊บนึงค่ะ นี่อ่ะ โอเคอ่ะมาแล้วค่ะได้ยินเสียงหมอดรีมนะคะได้ยินไหมเอ่ยตอนนี้ประชากรหลับไปอีก5ล้านกว่าคนค่ะนะคะโอเคอ่ะหมอดรีมก็ทำหน้าตาสลึมสลืออันนี้คือรูปของวันจันทร์เลยนะคะวันจันทร์ตอนก่อนนอนเลยค่ะ <laughs> ดูหน้าแบบก่อนนอนมากเลยนะคะนี่คือสภาพผิวจริงค่ะเห็นไหมคะเราจะเห็นว่าในวันนั้นเนี่ยมันมีแบบเป็นรอยตารางขึ้นแล้วนะคะมันมีรอยตารางขึ้นเดี๋ยวหมอดรีมจะเอารูปหน้ากระแทกของวัน day 3ไปให้ดูนะคะอ่ะเอียงต้องเอียงมุมเดียวกันด้วยใช่ไหมคะ <laughs> ต้องเอียงมุมเดียวกันด้วยนะคะเนี่ยอะเห็นเลยไหมคะ นะคะ อ่ะเห็นไหมคะเดี๋ยวกดโฟกัสก่อนแบบหนึ่ง โฟกัสอยู่ตรงไหนอุ้ยแบตเตอรี่หมดนี่เหลือ 18% แล้วค่ะทุกคนแล้วเราต้องรีบปิดไลฟ์แล้วนะคะแบตเตอรี่กล้องมันหมดเหลือแค่นี้แล้วค่ะนี่คือด้านนี้นะคะจะเห็นว่าตัวสะเก็ดนะคะมันหลุดไปค่อนข้างเร็วเยอะกว่าเดิมแล้วนะคะอ่ะจบรีบนะคะ เนาะนี่คือคืนวันนั้นค่ะคืนวันนั้นที่เราได้อะไรบ้างนะคะมี Venus Viva มี Baby G Serum แล้วก็มี Red Deer DNA นะคะเอ้ยเอา Baby Growth Factor เอาใหม่ Venus Viva Baby Growth Factor Baby G Serum แล้วก็ Red Deer DNA นะคะของเล่นใหม่เยอะเกินอันนี้คือ Day 2 ค่ะ Day 2 เสร็จปั๊บเนี่ยก็เป็นแบบนี้เลยนะคะตื่นมาแล้วสวยเลย <laughs> ก็ยังคงมีแดงแดงอยู่แต่แดงลดลงนะคะแดงลดลงจนมา Day 3 ค่ะเห็นชัดเจนเลยนะคะว่าแดงเนี่ยแทบไม่มีต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยหมอดรีมทำพลังงานค่อนข้างสูงเพราะอยากจะ test ค่ะทำพลังงานที่100เลยค่ะดังนั้นมันเวอร์เกินไปนะเรา test กันแบบเวอร์อ่ะ อันนี้ day 2ดรีมก็ทำให้ดูว่าอันเนี้ยก็พอคนไข้นะคะก็ตื่นเช้ามาก็เช็ดน้ำเกลือนะคะเราจะไม่ให้โดนน้ำนะคะไม่ให้แผลเราโดนน้ำ เป็นเวลาทั้งหมด24 ชั่วโมงนะคะแล้วก็เช็ดน้ำเกลือไปพอเช็ดน้ำเกลือเสร็จปั๊บเนี่ยที่ควักออกมานะคะ <laughs> ควักออกมาคือ Baby G Serum นะคะจะต้องอยู่ในตู้เย็นนะคะตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะหรือว่าเนี้ยดรีมใส่น้ำแข็งมานะคะให้มันเย็นๆก็ ทาลงไปนะคะก็ทาลงไปรอบๆค่ะก็ใช้ไปให้หมดครบ10 วันเลยนะคะทาไปทั่วๆเนาะ ทีนี้ก็อันนี้เดี๋ยวพอสไว้ตรงนี้นะคะก่อนที่แบตกล้องมันจะหมดนะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อนค่ะว่าวันนั้นนะคะเราทำ Venus Viva ไปแค่เฉพาะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะแล้วดรีมก็บอกว่า อยากจะทดลองทฤษฎีของคุณพี่คนนั้นนะคะที่ถามมาว่ามีเซรั่มนะคะเด้งหน้าเด้งสำหรับคนอายุ 50 หรือเปล่าก็คือเป็นสกินแคร์นะคะ อันนี้นะคะเราไม่ได้เปิดผิวเลย ไม่ได้ทำการเปิดผิวด้วย Venus Viva นะคะ ผิวตรงนี้กับผิวตรงนี้ที่เปิดนะคะอ่ะต่างกันไหมคะคือมันยังดูไม่รู้หรอกเนาะเพราะว่าตรงนี้มันมีแผลไงดูไม่รู้หรอกอาจจะเก็บภาพไว้ละกันค่ะเก็บภาพเอาไว้นะคะ เพราะว่าวัตถุประสงค์ที่จะไลฟ์สดวันนี้นะคะ เพราะว่าดรีมอยากได้ภาพค่ะ อยากได้ภาพความเรียวนะคะ ไม่ได้คิดว่าจะมีใครมาดูด้วยซ้ำนะคะผิดคาดมากเลย มีคนมาดูเป็นเพื่อนเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะอ่ะนี่นะคะ นี่คือการทาสกินแคร์แบบทาเฉยๆนะคะ แต่อันนี้คือทาแบบมี drug enhanced delivery นะคะใน day 3 day 3นะคะ งั้นเดี๋ยวเราพอผ่านหลังไปจากแผลเราหายอุ้ยตกสะเก็ดเลยครบเต็มที่เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะคะ ว่าระหว่างผิวตรงนี้กับผิวตรงนี้นะคะ ที่ทา Baby G Serum กับพิสูจน์กันไงว่าเหมือนถ้าทาแบบสกินแคร์เฉยๆ แล้วก็แบบที่ใช้ resurfacing drug delivery อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะต่างกันไหมสภาพผิวเนี่ยนะคะเนาะอ่ะเราก็ทาไปเรื่อยๆนะคะ และเดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วค่ะ ขอ tie-in สินค้า New Toy อุ้ยพวกนี้มีของเล่นใหม่เยอะมากเลยนะคะ และของเล่นใหม่ล่าสุดนะคะ ที่คิดว่าน่าจะคลอดเร็วๆนี้ก็คือเดือนหน้านะคะ ตอนนี้กำลังทำในเรื่องของ packaging อยู่ก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะตัวนี้เลยค่ะ Dream ทำการทดลองอันนี้คือเป็น ทดลองนะคะ คือเป็นครีมนะคะ ชื่อว่า Dream Recipe by Dr. Dream Clinic นะคะอันนี้คือชื่อยี่ห้อนะคะ ของผลิตภัณฑ์สกินแคร์ของหมอดรีมเองจ้านะคะ ชื่อตัวนี้เป็นชื่อ Snail Cell Repair อะไรนะ <laughs> ชื่อยาวมากเลย Snail Cell Repair Post Razor Cream นะคะFor Sensitive Skin ชื่อยาวจริงๆนะคะ ก็คือเป็นครีมที่ Dream นะคะพัฒนานะคะออกมาเพื่อที่ต้องการค่ะ เนื่องจากว่าคนไข้ของ Dream เนี่ยคือเรามี Baby G Serum แล้วเนาะให้คนไข้ไปทานแล้วคนไข้ก็ยังจะบอกว่าหมอดรีมก็จะบอกว่าให้เราเน้น moisturizer นะคะในช่วงแรกเพราะผิวช่วงแรกของเราเนี่ยมันเหมือนคนโดนแดดอะค่ะคือจริงๆตัวนี้มันใช้เป็น after sun ด้วยนะคะคือใช้กู้ผิวอะค่ะใช้กู้ผิวทุกอย่างอย่างตอนอย่างคนที่ทำเลเซอร์ไปเนี่ยนะคะ ผิวเขานะคะ หรือว่าโดนแดดมากๆเนี่ยผิวมันจะถูกสูญเสียความชุ่มชื้นไปอย่างมากค่ะ damage แรงมาก ดังนั้นเราต้องการ moisturizer ประเภทที่เป็นอ๋อเดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเรากลับไปนะคะ เรากลับไปยังหน้าเราอันนี้เหมือนเดิมนะคะตาดา โอเคนะคะตึ้ง อ่ะนะคะ คือเราต้องการ แป๊บนึงนะคะ เราต้องการ กรณีนะคะเราอะต้องถึงไหนแล้วเราต้องการมอยเจอไรเซอร์ที่มันมีความ occlusive ค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเรื่องประเภทมอยเจอไรเซอร์แต่ว่าเราต้องการมอยเจอไรเซอร์ที่มันสามารถเป็นเหมือนฟิล์มเคลือบด้านบนได้ค่ะที่ผิว แต่ในขณะเดียวกันนะคะมอยเจอไรเซอร์ตัวนั้นเนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่ sensitive ต้องเหมาะกับความ sensitive เพราะตอนนั้นผิวเรากำลังเป็นผิวเด็กนะคะมันมีความไวต่อสิ่งเร้าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสารเคมีนะคะแสงแดดกายภาพอะไรทุกอย่างค่ะ มันจะไวมากดังนั้นแล้วนะคะเราก็ต้องการครีมที่ยังไงอะไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มี perfume น้ำหอมอะไรอย่างงี้นะคะถูกไหมคะนี่แหละค่ะเป็นจุดที่คนไข้หมอดรีมบอกหมอหนูจะซื้ออะไรทาดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะดร.ดรีมก็เลย เอาค่ะออกมาอีก product หนึ่งนะคะป้ายยานะคะก็คงจะได้เห็นเร็วๆนี้นะคะซึ่ง Dream เนี่ยก็คือลองทาอันนี้ที่ให้ดูเนี่ยนะคะเป็นการลองทาครั้งแรกนะคะครั้งแรกที่ Dream ทาไว้นะคะคือทาให้ดูเป็นครั้งแรกนะคะ เพราะว่า เราจะต้องการ test นะคะต้องการ test ว่าถ้าสมมติว่าเอามาทาหลัง Venus Viva เนี่ย Dream จะเกิดการระคายเคืองไหมแล้วถ้าเกิดใครที่ติดตามช่องของ Dream จะรู้ว่า Dream เป็นโรคภูมิแพ้ผิวหนังอยู่แล้วด้วยนะคะ Atopic Dermatitis ดังนั้นถ้าหมอ Dream รอดนะคะทุกคนก็น่าจะรอดค่ะ <laughs> โอเควันนี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะแล้วก็การติดตามด้วยนะคะก็ไม่คิดว่าจะมาเข้ามาดูกันด้วยนะคะนะคะโอเคอ่ะตอบคำถามแชทก่อนนะคะก็บอกว่า น้องกรชนกนะคะบอกว่ายังไม่ทำงานคะเรียนเภสัชปี 4ค่ะพี่ดรีมอ๋อโอเคเห็นไหมคะแววหนูมันมาแล้วจ้ะลูก <laughs> โอเคค่ะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไปดูเลยค่ะสนใจมากๆนะคะโอเคค่ะก็เอาเป็นว่าหนูเรียนจบเภสัชมาแล้วนะคะก็มาแลกเปลี่ยนความรู้อะไรกับหมอดรีมกันได้นะคะในรายการสดแบบนี้นะคะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าดรีมเองก็ชอบพูดคุยแลกเปลี่ยนกับคนในวิชาชีพสายอาชีพเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะได้เปิดโลกทัศน์อะไรใหม่ๆที่เราแบบเป็นเรื่องที่เราอาจจะแบบว่า ยังไม่รู้ยังไม่เชี่ยวชาญหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็สนุกดีค่ะเวลาที่แบบได้คุยอะไรแลกเปลี่ยนกับเพื่อนสายวิชาชีพที่ใกล้เคียงกันอย่างนี้นะคะอ่ะงั้นวันนี้นะคะแบตกล้องก็จะหมดแล้วด้วยนะคะต้องขอขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็การติดตามนะคะดรีมเองก็จะขับรถกลับบ้านแล้วด้วยนะคะ ตีหนึ่งจะครึ่งแล้วค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะก็ฝาก Dr. Dream Clinic เอาไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงนะคะเราก็คงจะได้เจอกันอีกนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะอ๋อเดี๋ยวก่อนนะคะเร็วๆนี้นะคะเดี๋ยว Doctor DayDreamer นะคะก็จะมี เดี๋ยวค่อยบอกนะคะจะเป็นอะไรใหม่ๆนะคะออกมาด้วยนะคะ จะพยายามนะคะที่จะ ทำอะไรให้มันเต็มรูปแบบมากขึ้นนะคะก็จะพยายามเพราะตอนนี้ดรีมทำอะไรหลายๆอย่างมากๆเลยนะคะแต่ก็ฝากเอาไว้ติดตามด้วยนะคะตอนนี้ติดตามทุกช่องทางทั้ง Dr. Daydreamer แล้วก็ Dr. Dream Clinic ด้วยนะคะโอเคงั้นเราลาไปเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ แป๊บนึงนะคะ
Take a on, I'll take a.